สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องครับมาอยู่ที่งานฉลองเจดีย์ครับ วัดหนองผักบุ้งครับเดี๋ยวพาพี่น้องครับชมบรรยากาศโรงทานครับงานฉลองเจดีย์วัดหนองผักบุ้งครับพี่น้องไปยาวไปเฮ้าครับผม บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับ โรงทานครับ งานฉลองพระเจดีย์วัดหนองผักบุ้งครับชมบรรยากาศ ไปพี่พน้องครับไปเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศโรงทานโรงทานวัดคนหลายครับพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกล ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลครับมาครับกินโรงทานน้ำกันครับวัดหนองผักบุ้ง กำลังทอดอะไรอยู่ครับผม
ทอดกล้วยจ้า
ทอดกล้วยศรัทธาจากบ้านไหนครับผม
ห้วยหัวแหวนจ้า
ห้วยหัวแหวนครับทอดกล้วยกระทะยักษ์กระทะใหญ่ครับ ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มครับ ปาติโท กระทะใหญ่แล้วครับกล้วยทอดกล้วยทอดว่านห้วยหัวแหวนนะครับผมเบิ้งเสบียงครับกล้วยเขาขนมาเป็น ลำรถลำรถครับบรรยากาศ อยู่ที่ โรงทานครับ อยู่ที่โรงทานนะครับ ฉลอง
กินอะไรก่อน
เจดีย์ครับฉลองเจดีย์ครับวัดหนองผักบุ้ง คนละมุมสองมุมครับช่วยกันครับทำนักก็ได้บุญนักทำน้อยก็ได้บุญด้วยอนุโมทนาบุญด้วยครับ ไปเรื่อยๆครับบรรยากาศอยู่ที่โรงทานครับ คนหลายครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เอาอะไรมาแจกวันนี้
ขนมจีน
ขนมจีน
จีนน้ำยาน้ำกระเจี๊ยบ
ครับผม มาครับมาครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลครับ
เอามาด้วยใช่ไหม
มาแล้วใส่
เดี๋ยวว่าของเรา
ครับผมครับผมครับไม่มีปัญหาครับอยู่จนตะวันตกดินต้นมืดต้นค่ำวันนี้ เอาบรรยากาศครับอยู่โรงทานยางไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็หานาอยู่นากินครับผม ด้านนี้โรงทานขนมของเล่นเด็กครับยังไม่แจกนะครับแจก3 ทุ่มวันนี้ครับขนมเด็กเรา บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานครับ วัดหนองผักบุ้ง อาตีโท อร่อยอร่อย ครับผมอนุโมทนาบุญด้วยครับผมสาธุสาธุนะครับผม ชุมชนกลางดง3ครับชุมชนกลางดง3อนุโมทนาบุญด้วยครับ ครับผม เอาขณะนี้เก๊พรไม่ได้หายใจอีกแล้วครับผมปาตีโท FC เก๊พรรอแล้วครับตอนนี้เก๊พรไม่ได้หายใจแล้วครับ มาครับพี่น้องขนมเค้กญี่ปุ่นครับ งานฉลองเจดีย์ครับ งานฉลองเจดีย์วัดหนองผักบุ้งครับ บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับผม งานฉลองเจดีย์วัดหนองผักบุ้งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ด้านนี้โรงทานไอศครีมครับโรงทานไอศครีม บรรยากาศครับโรงทานโรงทาน ด้านนี้ไม่เห็นหัวแม่ค้าแล้วครับลูกค้ารอเต็มแล้วครับโอ้โหลูกชิ้นทอดฮอทดอกทอดครับผม อนุโมทนาบุญด้วยครับศรัทธาจากบ้านไหนครับผม ห้วยเจริญครับผมสาธุสาธุนะครับขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาครับ เอาโรงทานโรงทานครับลูกชิ้นหนึ่งครับลูกชิ้นหนึ่ง อนุโมทนาบุญนำโรงทานด้วยกันแล้วกันนะครับผม บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานครับ วัดหนองผักบุ้งครับงานฉลองเจดีย์ ป๋าที่โทรขายดีครับเหลือแต่หม้อแล้วครับตอนนี้ อ๋อยังมีสต็อกอยู่ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องยังชมเบิงโรงทานครับ บรรยากาศวัดอยู่ทักดอยครับ งานฉลองเจดีย์ครับวัดหนองผักบุ้งครับผม ตอนนี้อยู่ที่โรงทานครับ เดี๋ยวจะพาชมวิวมุมสูงนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ หมดไปกี่
สี่กะละมังแล้วค่ะ
สี่กะละมังแล้วครับโอ้ยังมีซุ่มอยู่ครับอนุโมทนาบุญนะครับผมหมดไปสี่กะละมังแล้วครับโรงทาน วัดเชิงผาแล้วครับโรงทานวัดเชิงผาแล้วครับผมวันนี้ เลี้ยงเต็มที่ครับวันนี้เลี้ยงเต็มที่บรรยากาศอยู่ที่โรงทานครับ บรรยากาศอยู่ที่โรงทานครับพี่น้องย่างไปเรื่อยๆครับเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับผม เบิ่งแนวอยู่แนวกินครับ เอาด้านนี้กำลังขมักเขม้นครับด้านนี้กำลังขมักเขม้นมาก่อนได้ก่อนมาก่อนได้ก่อน อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บครับ ย่ำย่ำครับย่ำย่ำย่ำครับย่ำแซ่บแซ่บครับพี่น้องมาครับผม มาครับมายำแซ่บๆครับพี่น้องบรรยากาศผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลครับ มากินโรงทานนำกันครับ งานฉลองเจดีย์วัดหนองผักบุ้งครับผมบรรยากาศ งานฉลองเจดีย์วัดหนองผักบุ้งครับ คนหลายครับเต็มตึงครับ คนหลายครับเต็มตึงครับพี่น้อง งานฉลองเจดีย์วัดหนองผักบุ้งครับผม ไปเรื่อยๆครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เอาด้านนี้กำลังยำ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 มาเห็นกันสดๆใหม่ๆยำมาเห็นกันสดๆด้านนี้โรงทานยำครับ บรรยากาศครับอยู่โรงทานครับพี่น้องเฮ้ย เสียเปิดทำการกี่โมง เปิดทำการกี่โมง อ๋อบ่ายๆรอรอบบ่ายครับ รอบบ่ายบรรยากาศครับพี่น้องที่โรงทานครับพี่น้อง ชมวิวยางไปเรื่อยๆครับ ครับผม บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานครับกำลังเตรียมตัวกำลังเตรียมเครื่องครับตอนนี้ กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับรอสักครู่เดี๋ยวได้กินแน่นอนครับ เดี๋ยวได้กินแน่นอนครับกำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับผม พี่นาวรถอยู่นี่เด้อ
ครับ
จะแก่กี่โมง
อ๋อเขาเจ้าของเข้ามาก่อนสิครับแล้วเจ้าของก็ตามให้นะอย่าเลี้ยงนะ
โอเค โอเคครับผม
เออ
แต่มาหาผมไม่เจอก็โทรหาเด้อผมอยู่ไม่แน่อาจจะหน้าเวทีลำวงนู้นละ บรรยากาศครับพี่น้องมาพอได้อยู่ไกลอยู่ไกลครับ กินโรงทานด้วยกันครับ เอาด้านนี้กำลังต้มน้ำครับน้ำกำลังต้มครับ
ได้ไหมเอารถไปใส่ของก่อนลงไปกัน
น้ำกำลังต้มครับด้านนี้โอ้โหเดือด
ไม่เอาของออกมาของมันนักนะเนี่ย นับของหมูหม้อหมูถ้วยอย่างเป็นนั่นเนี่ย อยากไปไหน เป็นเอาลงเป็นมันหมดละไม่เอาออกมา เราไปอย่างไรลงไปพบปู
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม